ทำไม และสนธยาเป็นอะไรฮะ
ตามนั้น ฮะ
มีอะไรไม่บอกเราหรือเปล่า
สนธยามันเครียด
สนธยาดูแปลกๆไปเครียดเรื่องอะไรฮะอีตอนจะมาฮึกเหิมหน้าดูเลย
มันไม่ถูกหวยไง
ยอดเพื่อนเป็นอะไรเนี่ย
เป็นผู้ชาย
ไม่ได้ฟันหน้าเลยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยในศึกสงครามใครปล่อยผู้หญิงมาไล่ลำเนี่ยพระเจ้าค่ะ
ชลอยว่าคงจะเป็นหญิงชาวแสนหวี หรือว่าไอ้พวกแสนหวีนั้น ยอมสิโรราบต่อข้าพเจ้าแล้ว
เขามาลำแก้บน
จึงไม่ใช่ ส่งนางรำมารำถวาย อยากรู้นัก ว่าหญิงชาวแสนหวี หน้าตาจะสวยจะคมสู้หญิงไทยได้หรือเปล่า
อย่าเลยอย่าหาเรื่องใส่ตัวอีกเลย
ทำไมอ่ะ
เราก็อยู่เราจะมาไปหาทำไม
การหาเรื่องใส่ตัวมันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่า
มันตื่นเต้น
มีเรื่องตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
เทียเท่าที่มีก็พอแล้วเท่าที่มีก็หลบให้พ้นเมียก่อน
แม่นาง
โอ้โห
หญิงชาวแสนหวีกันนะเนี่ย แม่
เดี๋ยวก็มาอยากตายอยากตายอีก
รูปร่างหน้าตาชะอ้อนชะแอนเหลือเกิน
พอแล้วแหละพระเจ้าค่ะ ชีวิตเราผ่านมาเยอะแล้ว
ผ่านศึก
ผ่านศึกมาเยอะแล้วเรารู้ว่าอะไรเป็น
แม่นาง
เครื่องที่ทำให้เรา
ขอดูหน้าหน่อยสิ
ต้องเสียท่าฮะ เมียหรือนี่
เฮ้ย เขาอยู่คนละเมืองกัน
ทำไม เจอทุกครั้งก็เหมือนรักแรกพบทุกครั้ง น้องบิ๊กไม่ได้เคยกล่าวเอาไว้
โอ้ย
ชอบจังเลยเชิญทุกครั้ง
อุ้ยใครมาขำแรงขนาดนี้
เหมือนรักแรกพบ
ใครขำดังมาก สวยจังเลยเธอ รำไม่คนนะ
เนี่ยมึงคิดดูตัวอักษรไทยนะ
รำไม่คน
มีสี่สิบกว่าตัวเนี่ยมาถึงตัวฮอนกฮูกคือน้องเฮงเนี่ย
เออ
รำไม่พ้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปห้ามก่อน
ตั้งแต่กอไก่มาจนถึงฮอนกฮูกเนี่ยก็คงไม่ไปไหนแล้วแหละ
เดี๋ยวฝ่าบาทอะไร
ต้องยุ่ง
ไม่ได้
เฮ้ยเขาลำกันน่ะ
ไม่ได้ฝ่าบาท
เออ
มาแล้วครับ
เป็นใครมาจากไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเฮ้ย
ลงไปเอาแล้วครับ
เสียงหู
เฮ้ย โหเป็นรอยเลย
อยู่เฉย
เฮ้ยศัตรูเดี๋ยวไอ้ยอด สนธยาเฮ้ยสนธยาไปไหนเนี่ย
สนธยาเพื่อนมาถูกจับตัวเร็ว
ไปห้องน้ำหรือเปล่าวะ
ไม่
มาช้าไม่ให้โบนัสนะ
เอ้ย อ๋อมึงให้เหรอ
กูเป็นคนให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ยอดไอ้ไอ้ยืด
จับตัวพวกมันไว้ มัดพวกมันไว้ให้แน่น
มัดเลยมัด เออ
มัดทำไมอ่ะ
เร็วเพื่อน
ฮะ
มัดพวกเดียวกันทำไม
ไอบอลมันมัดไม่เป็น
แล้วก็เลยมัดพวกเดียวกัน
ใช่
นี่มันมาจับตัวเรา รู้ไหมเนี่ย
กูคนซื่อให้ทำอะไรก็ทำ
โอ้ย ซื่อสัตย์จริงๆเลย
ไม่อยากตาย
<laughs> เสร็จแล้วหู
ไอ้พวกชาวสุโขทัย
เสด็จพ่อ
มึงหลงกลกูซะแล้วเว้ยไอ้หน้าโง่
กูจะหลงกลได้ไงกูยังไม่ได้ซื้อกุมารทองมึงเลย
คนละอย่างกัน
กูไม่ใช่พวกชองงู
ไม่ใช่
หมายความว่ายังไงหลงกลท่าน
ที่กูบอกว่าพวกมึงหลงกลกู พวกมึงจำเอาไว้ดีเถอะเว้ย ว่าผู้หญิงคนนี้คือเวียงฟ้าเป็นลูกสาวกูเองไอ้หน้าโง่
ไอ้หน้าโง่
ทำดีมากลูก
เอา กูบอกแล้ว
จับตัวมันได้ทุกคนเลย
เจ้าหลอกข้า
โดนผู้หญิงหลอกไม่เคยเข็ดจริงๆมึงเนี่ย
ฉันไม่เคยหลอกนะ
เออเออเออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร ยกหนีไหมอ่ะ
กูตกใจ
มันไม่ชัด
โง่จริงเลย
มันไม่ชัด
เหตุร้อนลุม กลุ่มในอกเหตุร้อนลุม
ใจเย็นพี่บิ๊ก
กลุ่มในอก สุดหยิบยก มาบรรยาย
เออ
ฟังก่อนนะ
เฮ้ย ไม่นึกเลย ว่าคนดี
ใจเย็น
ไม่นึกเลยว่าคนดีมาหลอกตัวพี่เอาเสียดายคำพูด
มันเตะ
ของชาวแสนวีคำพูดของชาวแสนวี
มันเตะ
มันช่างไม่มีความหมายนี่
เอ้ย
สู้สิ
ฟังฉันก่อนฉันไม่ได้หลอกนะ
เจ้าหลอกข้า
ตั้งใจฟังนะ
ไม่ต้องยก เจ้าพูดอะไร
เราขอบอกท่านแม่ทัพ
ทำเสียงแหบใส่อีก
บอกให้ทราบอย่าสงสัย เราไม่มีเจตนา เราไม่มีเจตนา
นี่ เสียงแห้ง
เรายังฟ้าขออภัยเพราะถูกบังคับคู่เข็ญ
บังคับเหรอ
เราจำเป็นต้องทำไป
เวียงฟ้า
เข้าใจใช่หรือเปล่า ฉันไม่ได้หลอกนะ
เวียงฟ้า
ค่อยไปเคลียร์ที่บ้านได้ไหม
เฮ้ย
ลงไปเลย
เธอไม่ต้อง มาแก้ตัว
ฉันไม่ได้แก้ตัว
ใจเย็นบิ๊ก
เธอไม่ต้องมาแก้ตัวเพราะเธอมันชั่ว
ฉันไม่เคยแก้ตัว เสด็จพ่อ
เกินชายนี่ ไม่ต้องร้อง เป็นไรเนี่ย สู้สิ
เล่นเบาๆนะ
ทำไม
นี่ดีนะที่กูอยู่กับมึงอะถ้ากูอยู่กับไอ้นนท์สงสัยกูตายแน่
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวกูหรอก กูกำลังเศร้า
แล้วตัวกูก็น้อยๆนะ น่าสงสารเนาะถ้าเล่นแรงๆอ่ะ
จะแก้ตัว
ฉันไม่ได้แก้ตัว
อยู่เฉยๆนะเว้ย
เสด็จพ่อ
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮา
เฮ้ย
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮามึงรู้ไหมว่ากูจะตาย
ไอ้ยืด หลับ
โหตลกเนี่ยนะ
เฮ้ย เออ
โอ้โห หาตังค์
เวลาแค่นี้มึงหลับได้ด้วยเหรอ
ทำไมมีเวลาไม่นอนนะอยู่สองวันน่ะ
อ่ะ
อยู่สองวันไม่นอนเลย
ไปจับของขวัญ
มึงจับสองวันเลยเหรอ
ใช่
นี่
เฮ้ย
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง
เอาแล้ว
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง มันสื่อวังนับวางไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวผู้หญิง
เฮ้ย
ไว้เว้ย
เขาหลอก
เฮ้ย
อุทยา
เฮ้ย
มันผู้หญิง
เอ้ย
เขาหลอก
เฮ้ย
เขาจะบอก
เฮ้ย
อธิบาย
ระวังระวัง
องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา
เฮ้ย
ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา โตดีเซลยังปี
ขวัญเอ้ยอยู่ห้องแอร์
เฮ้ย
ใจเย็นๆนะ
กูอยากตายแต่ยอ
มึงจะไม่ได้ตายกูจะตายก่อน
ระวังตัวเพื่อนระวัง
เฮ้ย
เดี๋ยวโดนหลอดโดดทะลึ่ง
อย่าด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวโดนหลอดโดดทะลึ่ง
เดี๋ยว
เห็นหน้ามึงกูเบาใจ
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปรำ ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปรำเอ๊ะไม่ต้องไปพร่ำกูไม่สบาย
แล้วสั่งทหารพาไป
ไปไหนจ้า
อะไรพูดอะไร
เออ ในเมืองหลวง
พูดอะไร จะฆ่ามึง
เอาเฮ้
ว่าเจ้า กูจะฆ่ามึง
แล้วเราก็ถูก พวกสัน